สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน คืนวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม เวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาไทย เราจะพาไปที่สนามเอสตาดิมูนิซิปันเดมอนติลิวี กิโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบียาในศึกลาลิกาสเปนที่ทั้งสองทีมกำลังต้องการแต้มแรกของฤดูกาลอย่างมาก เกมนี้คือการทดสอบหัวจิตหัวใจและความแม่นของแท็กติกก่อนพักเบรกทีมชาติครับ ผ่านไป 2 เกมแรก กิโรน่ายิงได้แค่ 1 เสียไปถึง 8 ประตู ส่วนเซบีย่ายิงได้ 3 แต่ก็เสียถึง 5 พอๆกัน สะท้อนให้เห็นว่าทั้ง 2 ทีมมีปัญหาในเกมรับชัดเจน เกมนี้จึงมีน้ำหนักไม่ใช่แค่เรื่องคะแนน แต่คือการรีเซ็ตโมเมนตัมก่อนหลุดวงจรลบไปไกลกว่านี้ครับ สถิติการเจอกัน 11 นัดหลังสุด กิโรน่าชนะ 6 ส่วนเซบีย่าได้ไป 5 ครั้ง เกมนี้มีแนวโน้มเปิดสู้กันริมเส้น เพราะทั้งสองฝั่งมีตัวจี๊ดริมเส้นที่ขึ้นเกมดี และจังหวะเข้าทำจากด้านข้าง น่าจะสร้างโอกาสได้มากกว่าเจาะกลางตรงๆครับ ฝั่งเจ้าบ้านกิโรน่าจะไม่มียางแก้วเอเรราที่เจ็บแฮมสตริงและต้องพักร่วมเดือน ด้านอาเบลรูอิสกองหน้าตัวใหม่ก็ยังมีปัญหาส้นเท้าต้องเช็คฟุตก่อนเกม แต่ข่าวดีคือ ThomasLemar เปิดตัวแล้วเช่นเดียวกับอเล็กซ์โมเรโนและวิกตอร์เรชที่น่าจะได้โอกาสประเดิมในเกมนี้ครับ ส่วนทีมเยือนเซบีย่าเสียกองหน้าคนสำคัญไป 2 ราย อดัมส์และลูกาบากิโอ ต่างเจ็บพร้อมกันทำให้ต้องฝากความหวังไว้ที่ IsaacRomero ดาวรุ่งหน้าเป้า ขนาดข้างด้วย ชิเดรา เอจูเก้และรูเบนวากาส ที่สปีดดีทั้งคู่ครับ คาดว่ากิโรนาจะมาในระบบ 4-2-3-1 เปาโล กัสซานิกาเฝ้าเสา แผงหลังมีฮูโก้ ริงกอน วิกโตเรส ดาเลบลิน และอเล็กซ์โมเรโน กลางสนามเป็นโฮนโซลิสกับอีวานมาติน ส่วน 3 ตัวรุกคือเลมา Tsygankov และโจเอลโรคัส โดยมี Stuani ยืนหน้าเป้า เซบียาก็น่าจะมาแผนเดียวกัน 4-2-3-1 เออร์ยัน นีแลนเฝ้าเสา กาโมนา ซาลาส กาสตริน เปโดซายืนหลัง 4 คู่กลางใช้ Gudelj กับอากูเม่ ส่วนแนวรุกเป็นวากาส เปเก้เฟอร์นันเดส และเอจูเก้ ปั้นให้โรเมโรคอยปิดบัญชีครับ รูปเกมน่าจะออกแนว ใครพลาดก่อนมีสิทธิ์โดนก่อน เพราะทั้งสองทีมชอบเปิดหน้าแลก กิโรนาเน้นการต่อบอลจากด้านหลัง ใช้ฟูลแบ็กเปิดพื้นที่ให้เลมากับ Tsygankov ทำเกม ส่วนเซบีย่าจะรอสวนกลับจังหวะแรก Gudelj กับอากูเม่จะเป็นตัวคีย์ดักตัดจังหวะก่อนพลิกเล่นเร็ว ให้วากาสหรือเอจูเก้ทะลุถึงหน้าประตูครับ เกมริมเส้นน่าจะเดือดแน่ โดยเฉพาะจังหวะที่ Tsygankov เจอกับเปโดซาซึ่งถ้า Tsygankov เอาชนะได้ เกมรับเซบีย่ามีสิทธิ์รั่ว ส่วนอีกจุดคือเลมาที่ต้องหลบการบีบของ Gudelj เพื่อจ่ายทะลุให้ Stuani เข้าชาร์จ ภาพรวมแล้วเกมนี้ค่อนข้างสูสี แต่เมื่อดูปัญหาแนวรุกเซบีย่าที่ยังไม่ลงตัวกับการเล่นในบ้านของกิโรนาที่มีความเร็ว ความเข้าใจระบบมากกว่า ผมให้เจ้าถิ่นเบียดชนะไป 2 ประตูต่อ 1 ถ้าชอบพรีวิวสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ลูกหนังรายวัน และทิ้งสกอร์ที่คุณคาดไว้ใต้คลิป สวัสดีครับ